อะไรเมถุนได้ไพ่สนุกสนานร่าเริงกิจกรรมเยอะนะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนี่อาจจะเป็นช่วงที่เก็บกด
อืม
เพราะว่าช่วงกันยาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ปลดล็อกบ้างบางส่วนในวันนั้นคือช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็เลยลักษณะประเภทอัดอั้นมานาน
ค่ะ อืม อืม เหมือนได้ออกปาร์ตีได้ไหม
ใช่เพราะนั่นคือช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะมีสังคมกิจกรรมการทำอะไรเป็นทีมเป็นกลุ่มการไปงานเลี้ยงงานสังคมหรือรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันก็ได้อะไรประมาณนี้ฮะส่วนในมุมหนึ่งก็คือชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณจะเกี่ยวพันกับเพศที่3คุณอาจจะมีเพื่อนมิตร
อืม อืม ค่ะ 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 อืม
เกี่ยวพันกับเพศที่3 กิจกรรมงานสังคมที่เกี่ยวกับเพศที่3 การทำงานร่วมกันนะฮะตรงนี้นะฮะหรือมีมิตรใหม่เพื่อนใหม่เป็นเพศที่3ก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเป็นงานเนี่ยงานเน้นงานที่เกี่ยวกับพวกประเภทร้านอาหาร งานของกินจะโดดเด่นเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีเมถุน
อืม อ๋องานบริการว่างั้นอืม
นะครับตรงนี้ ใช่ครับตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนคุณจะมีเกณฑ์ที่จะอึดอัดอัดอั้นนั่นแหละครับอาจจะได้ไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวนะฮะหรือไม่ก็
ที่อึดอัดนี่หมายถึงอยากใช้เงิน
อยากใช้เงินประมาณนี้นะฮะตรงนี้แล้วก็ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักคุณก็จะเจ้าชู้เป็นพิเศษ
อ๋อ <chuckles> อืม
หรือคุณอาจจะเกี่ยวพันกับเพศเดียวกัน
อืม
อาจจะเกี่ยวพันกับเพศที่3มีเสน่ห์กับเพศเดียวกัน
อายะ
ก็ได้เช่นเดียวกันอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วก็จะได้ไปนั่งร้านอาหารได้
อา
ไปนั่งกินร้านอาหารได้อะไรอย่างเงี้ยเริ่มกล้าที่จะไปมากขึ้น
อาออกสู่สังคมขึ้น
<laughs> อะไรประมาณนี้หรืออีกมุมนึงคือคุณอาจจะเกี่ยวพันกับเพื่อนก็ได้
อา อาใช่ไหม
ในเดือนนี้คุณอาจจะเจอเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมานานต่างคนต่างเก็บตัวต่างคนต่าง ไปอยู่อีกมุมนึงช่วงโควิดช่วงนี้ก็อาจจะมาเจอกัน
อืม มาเจอกันนัดเจอกันเดตกัน
รวมกลุ่มกันมาเจอกันนะฮะกับเพื่อนกับมิตรมากินหมูกระทะมากินชาบูด้วยกันก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนี้
อยากกินหมูกระทะอาอาจารย์โอมนะ
อะไรประมาณนั้นนะฮะตรงนี้นี่คือชาวราศีเมถุนและอย่างชาวราศีเมถุนช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องจิตใจเนี่ยอารมณ์เนี่ยเบิกบานขึ้น
<chuckles> อ้อมีความสุขว่างั้น
เพราะว่ารู้สึกว่าได้ปลดปล่อยได้ไปมีอะไรที่เป็นรู้สึก
กินดื่มเที่ยว
ปล่อยวางได้ไปท่องเที่ยวได้สนุกสนานได้นี่คือเมถุนครับผมครับ
อืม อืม อ้อ